ถ้าเอาตอนเริ่มต้นก็เป็นวิศวกรนะฮะ
อ๋อเป็นวิศวะอ๋อมาสายวิศวะค่ะ
<laughs> จบวิศวกรนะฮะก็เป็นวิศวะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
สองห้าสี่ศูนย์ ปีนั้นก็วิกฤตต้มยำกุ้งพอดีเลยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ที่บ้านก็มามาล้มละลายในปีสี่สิบ
ก็คือจากวิกฤตต้มยำกุ้งเลย
ใช่ใช่ก็เป็นวิศวกรเนี่ยแหละก็เป็นอยู่โรงงานทำงานอยู่โรงงานประมาณเจ็ดปีนะครับจากนั้นก็ออกมาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมก็ยังทำงานในเชิงวิศวกรที่ปรึกษาอยู่แต่ว่าในช่วงเจ็ดปีที่ทำงานโรงงานเนี่ยเราแก้หนี้ไปด้วยแก้หนี้ครอบครัว
อืม ค่ะ ของของตัวเราเองแล้วก็ของครอบครัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครอบครัวเนี่ยล้มละลายแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นหนี้ติดติดหนี้แบงก์ติดหนี้
อืม
นอกระบบอะไรต่างๆรวมกันสิบแปดล้าน
สิบแปดล้านเลยเหรอคะ
<laughs> สิบแปดล้านแล้วเราก็เริ่มแก้ปัญหาให้ที่บ้านนะครับแล้วก็มันก็เหมือนกับ จับพลัดจับผลูอะเราหาทางแก้ไปเรื่อยๆแล้วเรากลายเป็นว่าเราก็มาเป็นคนแปลหนังสือเล่มหนึ่งก็คือพ่อรวยสอนลูกที่หลายคนอาจจะได้อ่านอ่าแล้วก็เปิดเป็นชมรมแล้วก็มีคนเริ่มมาสนใจสอบถามตอนแรกที่แก้ปัญหาเราก็คิดว่าเราคงไม่รู้เรื่องเงินคนเดียว
อ่าค่ะ ค่ะ
อ่าประมาณว่า เราโง่คนเดียวแหละอะไร
คิดว่าคนอื่นก็น่าจะรู้วิธีพวกนี้อ่า
คนอื่นเขาจะรู้อ่าแต่เราผิดพลาดเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ แปลหนังสือตั้งชมรมเสร็จเราถึงได้รู้ว่าเฮ้ยมีคนมาถามเยอะมากเฮ้ยพวกเราเยอะแฮะพวกเราเยอะพวกเราเยอะก็เลยแบบอ่ะก็เลยเริ่มทำงานตรงนั้น
อืม อ่า
อ่าต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่แปลหนังสือเริ่มออกบรรยายเขียนหนังสือ
ค่ะ
นะครับอ่าให้บริการให้คำปรึกษาเรื่องต่าง จนมาประมาณปีห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าก็เลย
ค่ะ
ยุติงานทางด้านวิศวกรรมทั้งหมดเลยแล้วแล้วก็ทำงานทางด้านการเงินส่วนบุคคลมายาวมาจนถึงตอนนี้
อืม